สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันอังคารวันที่ 9 กันยายน 2025 เป็นวันอังคารในสัปดาห์ที่ 23 เทศกาลธรรมดา เป็นบทอ่านจากบทเทศโดยนักบุญเบรนาร์ดอธิการนะครับในหัวข้อก็บอกว่าข้าพเจ้าจะยืนอยู่บนหอตรวจการเพื่อเฝ้าระวัง พระองค์จะตรัสอะไรกับข้าพเจ้า เราอ่านในพระวสารว่าขณะที่พระเยซูเจ้าทรงสั่งสอนบรรดาศิษย์และทรงเร่งเร้าพวกเขาให้เข้ามีส่วนในพระราชมานของพระองค์โดยการรับประทานพระกายของพระองค์บางคนกล่าวว่าถ้อยคำนี้แข็งกระด้างเหลือเกินและตั้งแต่เวลานั้นเขาก็ไม่ได้ติดตามพระองค์อีกต่อไปพระเยซูเจ้าจึงถามบรรดาศิษย์ว่าพวกท่านไม่ไปกับเขาบ้างหรือพวกเขาตอบว่าพระเจ้าข้าเราจะไปหาใครพระองค์ทรงมีพระวาจาแห่งชีวิตนิรันดร์พี่น้องที่รักข้าพเจ้ายืนยันว่าแม้กระทั่งทุกวันนี้แต่บางคนจะเห็นแจ้งว่าพระวาจาพระเจ้านั้นเป็น จิตและชีวิต โดยเหตุนี้เขาจึงติดตามพระองค์แต่สำหรับบางคนพระวาจานี้ปรากฏว่าแข็งกระด้างเขาจึงไปหาความบรรเทาจากที่อื่น แต่พระปรีชาญาณก็ตะโกนในถนนหนทางที่กว้างใหญ่ซึ่งนำไปสู่ความตายก็เรียกพวกเขาที่กำลังเดินไปทางนี้ให้กลับตัวเสียที่สุดพระองค์ตรัสว่า40 ปีแล้วที่เราอยู่ใกล้ชิดกับชนชาตินี้แต่พวกเขามีใจหลงผิดอยู่เสมอท่านยังอ่านในหนังสือเพลงสดุดีว่าพระเป็นเจ้าได้ตรัสครั้งหนึ่งแล้วถูกแล้วพระองค์ได้ตรัสอีกครั้งหนึ่งสำหรับเสมอไปพระวาจานี้พระองค์ตรัสครั้งเดียวแต่ไม่เคยสะดุดหยุดลงเพราะพระวาจานี้สืบต่อมาและไม่รู้จักจบสิ้นพระองค์ทรงเรียกคนบาปให้กลับมาสู่จิตใจบริสุทธิ์เมื่อเขาหลงผิดไปพระองค์ก็ทรงกล่าวตักเตือนเพราะพระองค์ทรงพำนักในจิตใจบริสุทธิ์และณที่นั้นพระองค์จะตรัสสอนซึ่งก็สำเร็จตามที่พระองค์ทรงสั่งสอนโดยประกาศว่าจงพูดกับหัวใจของเยรูซาเล็มพี่น้องที่รักท่านเห็นแล้วว่าคำตักเตือนของประกาศกมีคุณประโยชน์แก่เรามากเพียงไรในวันนี้ถ้าท่านได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ก็อย่าทำใจแข็งเลยท่านสามารถพบพระวาจานี้ทั้งในพระวสารในหนังสือประกาศก ในพระวสารพระคริสต์เจ้าตรัสว่าฝูงชุมพาของเราฟังเสียงของเราและในบทเพลงของดาวิดกล่าวว่า ท่านเป็นประชากรของพระองค์หมายถึงของพระเป็นเจ้า และ เป็นฝูงชุมพาแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ในวันนี้ถ้าท่านได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ก็อย่าทำใจแข็งเลย จงฟังท่านประกาศกฮาบากุกแทนที่จะปิดบังคำตัดพ้อของพระเจ้าท่านกลับเอาใจใส่กับคำตัดพ้อนั้นท่านกล่าวว่าข้าพเจ้าจะยืนยามอยู่บนหอตรวจการและจะประจำ หน้าที่อยู่บนกำแพงเฝ้าระวังว่าพระองค์จะตรัสอะไรกับข้าพเจ้าและจะตอบอย่างไรกับคนที่คัดค้านข้าพเจ้าพี่น้องที่รัก ข้าพเจ้าขอให้ท่านจงยืนอยู่บนหอตรวจการของเราเพราะเวลานี้เป็นเวลาแห่งการสู้รบขอให้การติดต่อทั้งมวลของเรานั้นอยู่ในใจ ที่ที่พระคริสต์เจ้าสถิตอยู่ในการตัดสินที่ถูกต้องและในความคิดอ่านรอบคอบอย่างไรก็ตามอย่าวางใจในการติดต่อเหล่านี้ และอย่านอนใจในการป้องกันที่อ่อนเชิงของเราครับพี่น้องก็เป็นบทเทศที่นักบุญเบอร์นาร์ดได้เทศไว้อย่างน่าฟังและก็เป็นแนวปฏิบัติชี้ให้เรานั้นได้ปฏิบัติชีวิตของเราอย่างแท้จริง หลังจากที่พระองค์สั่งสอนแล้วพระองค์ก็พูดถึงชีวิตของพระองค์ว่าพระองค์นั้น เป็น ปังทรงชีวิตใครรับประทานกายนี้รับประทานปังนี้ก็จะมีชีวิตหลายคนก็ ทนไม่ได้ก็ ปลีกตัวแล้วก็หนีไปแต่ว่าพระองค์ก็ถามศิษย์บรรดาข้าสาวกแล้วพวกท่านล่ะไม่ไปกับเขาเหรอ แต่ศิษย์ก็บอกพระองค์เราจะไปหาใครพระองค์คือ ทรงมีพระวาจาแห่งชีวิตเพราะฉะนั้นพี่น้องในแต่ละวันเนี่ยพวกเราซึ่งเป็นคริสตชนเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือหนึ่งเราต้อง นำเอาพระวาจาของพระองค์ จากพระคัมภีร์เป็นต้นจากพระคัมภีร์ทั้งพระธรรมเก่าทั้งพระธรรมใหม่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพระธรรมใหม่ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่ใกล้ตัวและเป็นเรื่องราวที่พระเยซูเจ้าพระเองพระองค์ทรงลงมาและก็สอนและก็บอก ในวิธีปฏิบัติตนที่จะดำเนินชีวิตในฐานะที่เป็นศิษย์ของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ขอให้เราได้ทุกๆวันน้อมรับน้ำพระทัยของพระองค์เราศึกษาและก็นำเอาพระวาจาของพระองค์ที่เราได้ยินได้ฟังจากที่ไหนก็ตามในแต่ละวันนั้นเนี่ยนะหรือว่าจะอ่านเองจากหนังสือพระคัมภีร์ก็ตาม แล้วก็มาไตร่ตรองสำหรับชีวิตในแต่ละวันนั้นเขาก็บอกกันว่าในพระคัมภีร์เนี่ยมีคำตอบเสมอสำหรับปัญหาชีวิตของเราที่มีหลายครั้งเนี่ยเรากลุ้มอกกลุ้มใจเรามีปัญหาในชีวิต แล้วเราก็เปิดพระวาจาเปิดหนังสือพระวรสารหรือพระคัมภีร์เล่มไหนก็ได้ก็เปิดออกมาหรือว่าบทอ่านจากจดหมายด้วยคุณเปาโลหรืออะไรก็ตามพอเปิดมาเนี่ยบางทีเราก็ได้รับคำดลใจได้รับพระพรได้รับหนทางเราก็จะเห็นแนวทางของเราที่จะแก้ไขปัญหาชีวิตนั้นได้ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นพระวาจาจึงมีความสำคัญนะทรงชีวิตก็คือจะให้ชีวิตก็คือมี ชีวิตชีวาที่จะประทานให้กับเราในการรู้และก็เห็น แล้วก็นำไปปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราได้วันนี้นำพระวาจาของพระองค์ไปและไปใช้ปฏิบัตินะรักพระบิดาเจ้ารักเพื่อนพี่น้องนี่คือหลักใหญ่ ส่วนจะทำยังไงนั้นก็มีเรื่องราวต่างๆเรารู้แล้วว่าเราต้องทำดีกับทุกๆคนยังไงต้องเจริญชีวิตยังไงเพียงแต่ว่าเราต้องออกแรงต้องตัดสินใจและเริ่มประพฤติปฏิบัตินะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ